สวัสดีครับ สี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับ ก่อนที่งาน I C E S จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันที่ แปด ที่จะถึงนี้นะครับ นี่คือวันอาทิตย์ที่ หก ผมมาถึงบริเวณงานก่อนล่วงหน้า เพื่อที่จะมาเข้ามาในงานหนึ่งซึ่งจะเป็นการเอ่อเปิดเผย หรือว่าเป็นการเกริ่นนำเข้าสู่งาน I C E S ปีนี้นะครับหรือเป็นงาน Press Event หรือเป็นงานของสื่อสารมวลชนที่จะมาแอบดูกันก่อนใคร ผมอยากจะเชิญชวนทุกคนมาลองดูบรรยากาศสดๆร้อนๆไปพร้อมๆกับผมเลยนะครับ So guys, um, I'm bringing you inside to the uh, press event, the unveiled press event of C E S, International C E S twenty thirteen. And uh, among us is all the presses in this event, as you can see, that goes all the way back over there, unveiling each technology that you will be seeing in, in the event นะครับ โดยเราจะเปิดเผยให้เห็นงานอีเวนต์เทคโนโลยีต่างๆ ที่จะได้สามารถเห็นได้ ซ้ายขวาเลือกได้เลยนะครับ ผมมาทางบ๊อบมาเล่ก่อนเลยเพราะว่าผมชอบอยู่แล้ว แล้วเขียนอยู่ทางบอก open your eyes look อ่านว่าอะไรเอ่ย look within อ่า open your eyes and look within นะครับ เป็นอ่ามาเล่ซีรีส์สำหรับลำโพงนะฮะ คลาสสิกมากเลย